สัญญาณอันตรายเล่นเลขศูนย์ return ไทยแลนด์ตั้งเป้ากดยอดการเสียชีวิตจากโควิดเป็นศูนย์ Hospitel ส่ออยู่ยาว บอกไว้ก่อนว่าการกดยอดผู้เสียชีวิตจากโควิดให้เป็นศูนย์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสัญญาณอันตรายแต่เกี่ยวข้องกับคนออกนโยบาย กลับมาอีกแล้วแนวความคิดนี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเขาเตรียมการกันมาเพื่อวันนี้ ระบบต่างๆของเขาอะไรบลาบลารวมทั้ง Hospitel ของเรา ที่ไม่ว่าใครก็ไม่อยากจะไปอยู่คือเขาไม่ได้พูดถึง Hospitel อะไรในข่าวนี้นะครับแต่ว่าเราก็รู้ว่าการจะกดยอดโควิดให้เป็นศูนย์เนี่ยมันมาจากอะไรถ้าไม่ใช่จากการบีบบังคับสารพัดต่างๆนานากับคนเข้าประเทศ เอาง่ายๆว่าจากความคิดยูโทเปียว่าถ้าในประเทศเนี่ยโอ้โหโควิดแทบจะไม่ระบาดแล้วก็คนเข้ามาจากต่างประเทศจับทุกคนกักให้หมดแล้วก็ใครตรวจเป็นบวกส่งไป Hospitel ไปรักษาหรืออะไรเงี้ยแค่นี้เองเราก็จะแทบไม่มีคนเสียชีวิตจากโควิดแล้วโอ้โหมหา perfect มาก ครับงานนี้ก็คนพูดไม่ใช่ใครนะครับก็คือท่านโควิดกระจอกนั่นเอง ซึ่งทำให้เราตังหงิดว่านโยบายเล่นเลขศูนย์เอ่ยการที่รายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิดมาตั้งแต่ต้นเอ่ยที่เราบอกว่า ขู่เอาง่ายดีอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปลุยตรวจอะไรเยอะแยะหมายถึงว่าช่วงปี20นะไม่ต้องไปลุยตรวจอะไรเยอะแยะเหมือนพวกยุโรปหรอกอันนั้นเปลืองงบประมาณเราใช้วิธีขู่เอาเสร็จแล้วก็คนก็กลัวเสร็จแล้วคนก็ปฏิบัติตามกันอย่างเป็นเด็กดีแค่นี้เราก็เล่นเลขศูนย์ได้ถ้าจะตังหงิดว่านโยบายนี้สงสัยจะมาจากบุคคลผู้นี้หรือเปล่า แล้วก็งานนี้หล่อเลยเพราะว่าได้ทั้งยอดคะแนนได้ทั้งยอดขาย เพราะว่าได้ทั้งยอดคะแนนโอ้โหผู้ติดเชื้อจากโควิดไม่ใช่สิผู้เสียชีวิตจากโควิดจะกลายเป็นศูนย์คือติดเชื้อเป็นศูนย์เป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะมีโอมิครอนแต่ผู้เสียชีวิตจะกลายเป็นศูนย์โอ้โห ประเทศเราจะปลอดภัยมากๆเนี่ยจากหัวข้อ Thailand Free Country คนฟังแล้วคนก็เข้าใจผิดนะฟรีอะไรเหรอ ฟรีโควิดนะไม่ใช่เข้าฟรี เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับอ๋อเดี๋ยวก่อนหน้านี้ขอเรื่องนี้ก่อน <laughs> ก็ยอดคะแนนจากพี่ๆในประเทศทั้งหลายที่จะดีใจส่วนยอดขายก็จากระบบการจัดการที่ยอดเยี่ยมของเรานะครับที่พูดไปตอนต้นแล้ว จับทุกคนเข้ามากักนะจะกักมากกักน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาอยากจะทำยอดแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือถ้ามีคนจำนวนมากเข้ามาก็คิดตามหลักสถิติก็จะต้องมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปที่จะต้องเป็นบวก เราก็จะได้ยอดขายในจุดนั้นแต่พี่ๆในประเทศทั้งหลายลืมไปหรือเปล่า ว่าการที่เขาพูดแบบนี้ เหมือนกับจะดีแต่ความเป็นจริงคือเราจะยังต้องตั้งการ์ดเกี่ยวกับมาตรการอะไรโควิดเนี่ยไปอีกนานเพราะว่ามันจะไม่มีทางเป็นศูนย์ได้โดยที่ไม่ทำอะไรเลย เพราะเราฉีดวัคซีนแล้วก็ฉีดกันไปเยอะแล้วแต่เขาก็ยังไม่สบายใจแสดงว่าเขาอาจจะมีมุกเพิ่มเติมกว่านี้อีกก็ได้แค่นี้ก็ยังจะแทบแย่อยู่แล้วเขาอาจจะมีอีกก็ได้ ฉะนั้นบุคคลที่พอเราดูข่าวเราไม่อยากจะเห็นแม้แต่ชื่อเลยหรือไม่อยากจะเห็นแม้แต่หน้าเลยเนี่ยก็ <laughs> ทำไมเขาจึงตั้งใจจะมาอยู่กระทรวงนี้ อ๋อแล้วก็ตามหัวข้อนะครับ Hospitel ส่ออยู่ยาว ซึ่งจะมีในข่าวที่2นะครับข่าวแรกสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องที่ตั้งเป้าลดการเสียชีวิตจากโควิดเป็นศูนย์แต่ข่าวที่2เนี่ยก็คือก็สั้นๆอีกแหละว่าผู้ประกอบการไม่ใช่ผู้ประกอบการโรงแรมท่องเที่ยวแต่ผู้ประกอบการ Hospitel ตามนี้นะครับยกประโยคใจความมาขึ้นก่อนเลยก็คือข้อเรียกร้องข้อหนึ่งของกลุ่มนี้ที่ไปคุยกับท่านโควิดกระจอกนั่นแหละ ว่าให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับ Hospitel เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการลดภาระในเรื่องของการเงิน ซึ่งท่านก็บอกว่าจะนำไปเสนอให้เสนอกับคณะรัฐมนตรีให้ ไงครับแค่สั้นๆแต่ถ้าเกิดว่ามันได้จริงก็จะยิ่งจูงใจให้ตบเท้าเข้ามาขอเป็น เฮลปิทอสตามที่เพื่อนๆบางคนผวนไว้ กันมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอน แถมยังง่ายดีด้วยนะเพราะว่าไม่ต้องไปโฆษณาไม่ต้องมาคิดแพ็กเกจที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยเหลือเกินคือเอาไม่รู้เขาทำอะไรมั่งแหละแต่ว่าแน่นอนคือเขาจะได้ลูกค้าที่เป็นบวกส่งต่อมา จากโรงแรมต้นทางอย่างแน่นอนคือโรงแรมต้นทางไม่มีทางจะไปเป็นโรงแรมทั้งกักตัวแล้วก็ Helpitos พร้อมกันได้ อ๋อ Hospitel เหมือนเดิมแล้วกัน <laughs> ก็คือจะได้ส่งต่อมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเอาข่าวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับมันเป็นไปได้หรือไม่กับอุดมคติเช่นนี้จะไม่มีการเสียชีวิตจากโควิด -19 แล้วเคยสงสัยกันไหมครับ เมื่อกี้ค้างไว้ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเดี๋ยวก่อนขอเรื่องอื่นก่อนก็คือเขาเคยรายงานไอ้ค่าที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามีการใช้เงินน่ะใช้จ่ายเงินในประเทศไทยเนี่ย ในช่วงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับเขาบอกว่าใช้กันเฉลี่ยคนละ 59,000 กว่าบาท คิดดูว่า 59,000 เลยนะคือไปเอามาจากไหนตัวเลขนี้ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ารวมตั๋วเครื่องบินไปด้วย แต่ก็นะจะรวมตั๋วเครื่องบินทำไมมันไม่ใช่รายได้เข้าประเทศไทย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ารวมจากอันนี้ด้วยจาก Hospitel ด้วย คือเอาไม่ได้บอกว่าเขารวมอันนี้มาด้วยแต่ว่าลองคิดดูว่ามันจะถึงเฉลี่ยคนละ 60,000 ได้ยังไงคนเข้ามาในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในช่วงนั้นนะคือจริงๆตอนเนี้ยถ้าไปดูข่าวเนี่ยเขาก็ยังพูดตัวเลขประมาณนี้อยู่คือสมัยก่อนโควิดเนี่ยชาวต่างชาติจะใช้จ่ายในประเทศไทยเฉลี่ยคนละประมาณ 40,000 จากที่ออฟได้เคยอ่านข่าวมาแต่ตอนนี้พอช่วงโควิดกลายเป็น 60,000 ได้ยังไง มันมาจากอะไร เพราะว่าคนเข้า sandbox เนี่ยคือคนเข้าไทยตอนนี้เลยดีกว่ามันก็จะต้องมีคนไทยที่กลับประเทศ ฉะนั้นเขาก็อาจจะยอมกักตัวในช่วงแรกๆเสร็จแล้วเขาก็เข้าบ้านไปแล้วไง ซึ่งคนไทยที่กลับประเทศเนี่ยคือคนที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะมากกว่าชาวต่างชาติประเทศอื่นๆทั้งหมดนะคนไทยที่กลับบ้านนะถ้าตัดส่วนนี้ออกไปเนี่ยมันก็หายไปสัก10กว่า 20% แล้วอะแล้วส่วนที่เหลือเอามาเฉลี่ยกันได้คนละเฉลี่ยเกือบ 60,000 บาทเนี่ยมันมาจากค่าอะไร มุกของนักท่องเที่ยวคุณภาพของเราเนี่ยนอกจากให้ต้องจ่ายค่ากักตัวแล้วเนี่ยให้ต้องซื้อประกันแล้วเนี่ยก็คือยังมีมุกนี้ด้วยหรือเปล่า ครับท่านก็ชี้แจงเกี่ยวกับ Thailand Free Country นะครับเป็นฟรีโควิดหรือเปล่านะครับวางเป้ากดยอดสูญเสียเหลือศูนย์มั่นใจมีวัคซีนยารักษาเพียงพอ และที่ไม่ได้พูดคือ บวกก็ไป ที่แห่งนั้น คือตั้งแต่มีโควิดเนี่ยเขาเอาใจกลุ่มพวกลุงแพทมากเหลือเกินนะครับเคยมีกรณีที่แบบคือเอาไม่ค่อยแน่ใจข้อมูลนะเคยมีคนที่แบบว่าไม่พอใจแนวทางการรักษา ในช่วงแรกๆเลยอ่ะปีก่อนๆเลยนะเสร็จแล้วก็ออกมาต่อว่าลูกน้องของท่านนะก็คือกลุ่มลุงแพททั้งหลายแล้วปรากฏว่าแทนที่ท่านจะอยู่ฝั่งของประชาชนนะครับ ก็ออกมาฉะแทนฝั่งลูกน้อง ท่านก็บอกว่าชี้แจงแนวทางควบคุมโรคโควิด -19 ว่าที่ผ่านมาได้เตรียมความพร้อมมามาก และประชาชนให้ความร่วมมือดีตอนอารมณ์ดีก็จะพูดแบบนี้ตอนอารมณ์ไม่ดีหรือมีจุดประสงค์อะไรก็จะบอกว่าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือ พร้อมยืนยันมีวัคซีนเพียงพอเมื่อมองไปถึงเรื่องของการให้โควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่น เพราะไทยมีความเชื่อมั่นในแนวทางการจัดการและความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนจึงต้องอยู่ในจุดที่ควบคุมโรคได้และเข้าใจโรคตรงนี้เรียกว่าโควิด free country เป้าหมายคือลดการเสียชีวิตจากโควิดให้น้อยลงอยากให้เหลือศูนย์ ก็เขาใช้คำว่าอยากให้เหลือศูนย์ แล้วมันจะเหลือศูนย์ได้ยังไงมันเป็นแค่อุดมคติ แต่เรานี่คือจินตนาการเลยเถิดอย่างที่บอกไงอ๋อจะเหลือศูนย์ได้เนี่ยคือยูโทเปียก็คือในประเทศกดยอดให้เหลือน้อยๆแล้วก็ทุกคนที่มาจากต่างประเทศจับกักให้หมดแล้วก็ใครบังเอิญเป็นบวกขึ้นมาก็ส่งไปที่แห่งนั้นแค่นี้ perfect แล้วนี่คือจินตนาการเลยเถิดของอ๊อฟเอง ก็เลยหวาดเสียวว่าสงสัยจะอยู่ไปอีกนานนะมุกนี้ คือประเทศเราเนี่ยมันเสน่ห์แรงมากๆขนาดเขาทำกับเราขนาดนี้ ที่เราทำโพลก็ยังมีคนคิดจะเข้าเกือบครึ่ง คือมันลดลงจากเมื่อก่อนแต่ว่าก็ยังมีครับก็ไม่นับเพื่อนๆที่ยังไงก็จำเป็นต้องกลับนะ แต่จุดนี้มันก็ทำให้เขาได้ใจไงจริงๆเขาไม่ได้สนใจหรอกนะออฟเชื่อนะว่าจะมียอดนักท่องเที่ยวกลับไปเหลือเท่าเดิมเขามองว่าอีกหลายปีแต่ว่าแค่จำนวนคนที่จะเข้ามาตอนเนี้ยแล้วก็คูณด้วยหลักสถิติเนี่ยนะ ก็เหลือแหล่ ที่จะทำยอดได้ แล้วเขาก็จะหน้าตาเฉยด้วยนะครับว่าอ้าวก็ ยังไงก็ต้องรักษาก็ตรวจเจอเป็นบวกคุณก็คงต้องรู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็จะต้องระบบการรักษาของเรามันเป็นแบบนี้ ก็ให้ประกันจ่ายไง อย่างนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้ ถึงเราจะเปิดประเทศเนี่ยแต่ยังไงเราก็ต้องควบคุมโรคนะแล้วเราก็มีนโยบายเนี่ยเมื่อก่อนกดเชื้อนะแต่นี้กดยอดเสียชีวิต จะให้เป็นศูนย์นะจริงๆเรียกว่าเรื่องนี้ยิ่งกว่ากดเชื้ออีก จะบอกให้ไอเสียชีวิตนี่มันเป็นผลพวงจากติดเชื้อไงแสดงว่าจะเสียชีวิตเป็นศูนย์ได้ก็ต้องยิ่งกดเชื้อหนักกว่าเดิมแล้วก็ประโยคนี้ด้วยการฉีดวัคซีนมียารักษาเพียงพอมีความร่วมมือของประชาชนในการป้องกันโรคคำว่าโควิดฟรีจึงไม่ได้หมายความว่าไม่มีการติดเชื้อเลยแต่หมายถึงจัดการได้เราเคยทำได้ครั้งหนึ่งไทยไม่มีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ถึง 6 เดือน มาตรการเล่นเลขศูนย์เอาพูดเองแต่ด้วยปัจจัยต่างๆเข้ามาทำให้ มีสูญเสียชีวิตในที่สุด ทำเป็นพูดย่อๆส่วนหนึ่งคือใครสั่งวัคซีนช้าใครเอาแต่ซิโนเข้ามา อย่าบอกนะครับว่าเพื่อนๆลืมกันไปแล้ว แล้วลูกน้องของใคร ที่เป็นต้นตอของเว็บ3ครับก็ตอนนี้สังคมเข้าใจแล้วว่าจะอยู่กับโรคอย่างไรพฤติกรรมแบบไหนมีความเสี่ยงก็ขอให้ช่วยกันหลีกเลี่ยง ก็ขอให้ช่วยกันหลีกเลี่ยงช่วยกันช่วยกันเราช่วยท่านแล้วท่านก็ต้องช่วยเราทางกระทรวงได้เตรียมพร้อมทั้งระบบการกระจายวัคซีนไปจนถึงการรักษา คำว่าการรักษานี่แหละที่มันสยองว่าระบบที่วางเอาไว้ของเขา เมื่อช่วยกันแล้วจะไปถึงวันที่ไทยไม่มีการเสียชีวิตจากโควิด -19 ออฟคิดว่าเรามาอยู่ในจุดที่ประเทศนี้ทะนงตัวอย่างมากคือขนาดเปิดเปิดปิดปิดได้นักท่องเที่ยวแค่แผ่วเบายังหยิ่งยังได้ใจขนาดนี้คือในข่าวที่2นี้นะครับเขาอยากจะได้นักท่องเที่ยวสัก8ล้านคนในปีนี้ แล้วถ้าเกิดเขาได้จริงๆเนี่ยสงสัยฮึกเหิมหนักกว่าเดิม คิดดูแล้วกันหลักสถิติเอาตัวเลขที่ล่าสุดเนี่ย โดยเฉลี่ยก็มีคนติดเชื้อ รวมทั้ง3กลุ่มนะ Test and Go Sandbox AQ เฉลี่ยกันก็คือ 3.5% กว่าๆถ้าเข้ามา8ล้านเนี่ยโอ้โหน้ำลาย6คูณ 3% กว่าๆกี่คน ไม่นับผู้ติดตามที่เป็น close contact อีกนะครับเพราะตัวเลขนี้รายงานแค่คนตรวจเจอเป็นบวก ในข่าวนี้ออฟคงไม่ได้อ่านอะไรมากนะครับเพราะส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวกับหัวข้อที่เราพูดขอแค่บางประโยค ในข่าวพวกนี้เหมือนกับว่าเราจะเข็น Test and Go ออกมาให้ทันก่อนช่วงตรุษจีนซึ่งจะมีทั้งจากประเทศเพื่อนบ้านหรืออื่นๆแห่กันเข้ามาเที่ยวในประเทศของเรา แล้วก็ทางโฆษกประจำตัวของท่านผู้นั้นก็บอกว่า ตอนนี้ไทยแลนด์เนี่ยเตรียมตัวพร้อมสุดๆในการต้อนรับนักท่องเที่ยวภายใต้ Test and Go ในวันที่1กุมภาพันธ์ ไม่ใช่เข้ามา1กุมภาพันธ์นะลงทะเบียน1กุมภาพันธ์ แล้วที่น่าอดสูก็คือก็ยังจะบอกว่า เนี่ยมาตรการนี้ก็จะช่วยภาคการท่องเที่ยวให้ฟื้นคืนกลับมาหลังจากที่ถูกระงับไปในช่วงของโอมิครอนแพร่ระบาด ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงหมายถึงถ้าตัดเรื่องไอ้ที่เราพูดตอนต้นออกไปนะว่ามันจะเข้ามาได้เยอะจริงเพราะว่าของเดิมขนาดตรวจแค่รอบเดียว2เดือนรวมกันพฤศจิกาธันวายังมีแค่ 400,000 ซึ่งมันจะเป็นช่วงที่คนเข้ามาเยอะที่สุดแล้วเพราะเป็นช่วงปลายปีช่วงไฮซีซั่น นะแล้วก็ระบบสาธารณสุขของเราพร้อมนะครับหมอพร้อมสวอปพร้อมเฮลปิทอสพร้อมก็คือพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์หลังจากที่กลับมาเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็ฝันหวานว่าอย่างน้อย8ล้านคนคาดหวังว่าจะเดินทางเข้ามาภายในปีนี้ และก็สร้างรายได้ถึง 480,000 ล้านบาท8ล้านคนนี่หาร12เนี่ย 650,000 คนเลยนะโดยประมาณนะต่อเดือนนะ 650,000 คนต่อเดือนโดยประมาณเลยนะโดยภายใต้ Test and Go Extra Plus ตรวจ2รอบจองโรงแรม2คืนเนี่ยนะครับแล้วก็ทางโฆษกบอกว่าโอ้ท่านโควิดกระจอกเนี่ยเขาทำงานเกินหน้าที่เลยนะดูแลเกี่ยวกับสาธารณสุขนะแต่ตอนนี้เป็นตัวแทนพบปะกับตัวแทนของพวกสมาคมท่องเที่ยวของไทยและองค์กรท่องเที่ยวต่างๆ ทำงานเกินหน้าที่เลยนะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็มาเจรจากับรัฐบาลขอให้ Test and Go กลับคืนมา แล้วก็ให้เร่งในการช่วยเหลือเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาเรียกร้องซึ่งเราฟังแล้วก็หวั่นๆ อันนี้ก็คือที่เขาพูดไปตอนต้นแล้ว ก็คือเรียกร้องให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับ Hospitel ทำไมเขาใช้คำนี้ก็ไม่รู้นะ Hospital ขีดคำขีด Hotel <laughs> คำนี้มันแปลว่าอะไร นี่คำแปลนะครับภาษาอังกฤษแปลว่าน้ำเชื้อ อ๋อ Hotel กับ Hospital รวมร่างกันเป็น Hospitel แหมไปมองในนะก็คือจะขอให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มให้เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับผู้ประกอบการลดภาระเรื่องของการเงิน มันหอมหวานมากไม่ใช่หรือไม่เห็นจะต้องให้ลดเลยอันนี้คิดเองมั่วๆเพราะว่า อย่างที่บอกว่าโรงแรมที่เคยคุยกันเนี่ย จริงๆเขาก็น่าจะโอเคอยู่แล้วนะกับการรับลูกค้ากักตัวนะปรากฏว่าอยู่ดีๆก็ไปเป็น Hospitel ซะงั้น ครับก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่ามาตรการ เล่นเลขศูนย์ return รอบ2เนี่ยจะสร้างความลำบากให้กับพี่ๆในประเทศอีกครั้งหนึ่งได้มากแค่ไหนและสร้างความลำบากให้กับคนจะเข้าประเทศอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไรเมื่อเขาอยากทำยอดให้เสียชีวิตกลายเป็นศูนย์อีกแล้วครั้งที่แล้วนั้นเขาทำยอดการติดเชื้อให้เหลือศูนย์จากการขู่รายวันไม่ได้บอกว่าขู่อะไรนะและตอนนี้เขาจะทำยอดการเสียชีวิตให้เหลือศูนย์เนี่ยจากอะไร ไม่อยากจะจินตนาการเลยนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ